ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนหาปลาครับ คนนี้มาอีกแล้วครับหนองหลวงครับหนองหลวงอีกเช่นเคยไม่มีหมายไหนแล้ว บนสะพานหนองหลวงตอนนี้ ร้อนมากครับไม่ไหว ไม่ไหวครับกับบนสะพานลองไปยืนดูแป๊บหนึ่งแล้วปลาพอมีครับ แต่ ไม่ไหวจริง ๆ ครับกับความร้อนก็เลยต้องไปหา จะว่าจะไปข้างในด้วยนะครับ ข้างในฝั่งนู้น ไปหาร่มไม้ครับ นั่งบนต้นไม้ให้มีร่มเงาสักหน่อย บังความร้อนครับตอนนี้ ต้องมี 40 ขึ้นครับ 40 กว่าองศาขึ้นแน่ๆครับ ไม่ไหวจะตายครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขับรถไปก่อนวันนี้รถยนต์มาลองรถไป วันนี้คงจะไม่ย้ายหมายบ่อยนะครับก็น่าจะนั่งแช่ไปเลยครับ ที่สองที่อะไรก็ว่ากันไปครับ เดี๋ยวเจอกัน ที่บนหมายเลยกันครับ โอเคครับผมขออนุญาตขับรถสักครู่ไว้เจอกันหน้าหมายเลยครับผม นะครับท่านผู้ชมครับมาถึงหมายกันแล้วนะครับโอ้โห อากาศครับสุดแสน จะโคตรร้อนครับ ร้อนมากๆครับ มีแต่เหงื่อครับดูหัวดูหน้าผมโอ้โห จะเป็นลมตาย เฮ้ยนี่เป็นกอไผ่นะครับนี่กอไผ่ขึ้นมา มีค้างเก่าครับแต่ห้างเก่าที่หน้าเขาทำไว้ก็ขึ้นมานะครับ นั่งมองดูกันไปครับนี่หนองหลวงครับ น้ำไม่ลึกครับน้ำประมาณ เอวได้ครับ ประมาณเอวก็เป็นน้ำเอวถึง หัวเข่าถึงตื้นไปเรื่อยถึงตามฝั่งนะครับ ก็ปลาน่าจะเล่นมาขึ้นหาดครับ เป็นคล้ายๆหาดนะครับปลาน่าจะ ล่องมาขึ้นหาด เล่นบนหาดก็เดี๋ยว เฝ้ากันไปครับ สักพักรู้เรื่องครับ ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงถ้าไม่มีตัวก็ ย้ายครับผม ติดตามรับชมครับ ไม่โดนเว้ย ต่ำไปหน่อย เชี่ยเฮ้ย มาใกล้แล้ว อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ ไปไหนแล้วเนี่ยอย่าไปไหนนะ แล้วแป๊บ เฮ้ย แม่งไม่โดน วนเข้ามาวนเข้ามา วนเข้ามา โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้ว นู่นครับไปนู่นแล้ว เฮ้ยโดนจนได้โดนเยอะป่ะไม่รู้ลึกป่ะไม่รู้ครับวนแล้วครับ โดนใต้น้ำแล้ว วนใต้น้ำแล้วตัวสวยนะครับน่าจะโล ใช้โลขึ้นครับ มันจะติดบนด้วยครับ โอ้ยติดบนด้วย หมิ่นบนด้วยครับ นะลงไปเอาก็ได้ครับ เก็บปลาด้วย ว้าย กว่าจะได้แต่ละตัว ดูไซส์สิครับ โอ้ ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่อยู่ โอ้ ใหญ่อยู่ โลครึ่งครับ ต้องมีตัวนี้ ต้องมีโลครึ่งครับ ต้องมีโลครึ่งครับตัวนี้ นี่ครับ ต้องมีโลครึ่งครับแน่ๆ ดูครับ โอ้ ใหญ่เกิน